เข้ามาก็เจอเลยค่ะ เห็ดไอ้มาริโอนะจ๊ะ ลีกันตินนะจ๊ะ เห็ดพิษค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ปีนกลึก โชคดีโชคดี คุณจะอีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ มาอีกแล้วค่ะทุกคน สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายโคเขียวด้วยค่ะเด้อ มาอีกแล้วค่ะ หาเห็ดจ้าจักสิได้เห็ดอย่างแน่ ฝนจะหาก็ตกดำมือเนาะค่ะเนาะคุณผู้เยอ ไปจ้าหาน้ำกันมาเด้อค่ะเด้อ สุขูสุคน เบิ่งน้ำกันเนาะจ้าสิได้เห็ดอย่างแน่ โอ้ยยังบ่ใส่ถุงมือเลยค่ะ นี่เห็ดถ่านเผาค่ะ เอ้ายังสวยงามดอกบักใหญ่จ้ะ ทุกคน พูดอะ ว้ากไง นี่ค่ะ เผาเบิดแล้วจ้ะ นี่จ้ะ นั่นคำบ่เห็นเพิ่น ยายได้เคลียร์หญ้าออกเนาะค่ะ ได้ไปให้ทานนี่บ่มื้อนี้ นี่จ้ะได้แต่ดอก เพิ่นทุลูขึ้นเนาะค่ะจ้ะ ยังบ่เห็นดอกเห็ด นี่ค่ะ ทุลูนี่สงสัยแมน นั่นแมนอีหลีค่ะทุกคน กำลังดอกก็ดีกินจ้ะ เห็ดถ่านเนาะค่ะเนาะ อ่อนๆจ้ะ นี่จ้ะ นั่น สวยๆจ้ะ นี่ค่ะ ตูนๆขึ้นมาแล้วแมนโลดเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเห็นดอกค่ะที่เคลียร์เอา นี่จ้ะ นั่นบ่นั่นแม่นนี่หลีค่ะ นั่นทุกคน นี่จ้ะ โอ้สองดอก โอ้ ดอกนี้บ่เอาค่ะ แมงแล้วจ้ะ ปล่อยเพิ่นออกเสือเนาะ ยายบ่เห็นจ้ะ ต้มสิไปแล้ว นี่ค่ะ สองดอก เฮาต้องเพิ่นเพิ่นเป็นสีนี่เนาะจ้ะเจ้าน้อยกระดำค่ะ นี่จ้ะ โอ้ย ยายพ่อกลุ่มเห็ดถ่านได้ดอกเขาแล้วก็ พ่อเป็นหมู่เลยจ้ะ ยังสวยค่ะ ทุกคน ฝนตกจ้ะฝนตก เก็บเอาก่อนเนาะค่ะ เอาดอกงามๆนี่จ้ะ นี่ค่ะ กำลังโผล่ นี่จ้ะ สงสัยแม่นอยู่นี่ค่ะ นั่น แม่นอีหลีค่ะทุกคน นั่น ตั้งสีตาเราขึ้นนะสิ เนี่ย กำลังงามเลยค่ะ เห็ดถ่าน เอามาที่นี่กันทางนี้
นี่จ้ะเห็ดถ่านรอดตายายเที่ยวที่แล้วนี่จ้ะดำๆนี่ แต่ว่ากะเถาแล้วเบาเนาะค่ะปล่อยมันออกสปอร์ นี่อู้แม่นเบิดค่ะ อ้าวนี่ดอกนึงดอกนี้เอาได้จ้ะ ตาสิ ตาที่อันนี้เก็บ นี่ ดอกนี้เอาได้จ้ะสวยๆนี่ค่ะ ดอกนี้ดิเถาแล้ว นั่นค่ะ นั่นจ้ะเถาแล้วปล่อยมันออกสปอร์เนาะจ้ะเนาะนั่น นั่น นั่นค่ะ เถาแล้วจ้ะนั่นโอ้ยายบ่เห็นเถียวที่ก่อนน่ะเนาะค่ะโอ้ยหลายอยู่นี่แม่นเบิดค่ะคุณ หลายจ้ะหลายอยู่นี่นี่ นี่ก็แม่นจ้ะ เถาแล้ว นั่นค่ะไม่ทานทั้งนั้นเลยค่ะ หลายค่ะหลายนั่น นั่นค่ะ อ่าดอกนี้เอาได้ นี่ค่ะ ดอกนี้เอาได้ ฝนตกจะเปียกแต่ว่า ข้างใต้บ่เปียกเนาะค่ะเห็ดก็ยังบ่ออก
So นี่ค่ะ เห็ดถ่านนี่ไหม หลายหลายจ้ะ ยายเลือกเอาเนาะค่ะ นี่ นั่น แหนนเท้าแล้วเห็นบ่จะดำๆนะเห็ดถ่าน นี่ก็เลือกเอาดอกอ่อนๆเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ดอกเถาเพิ่นค่ะ จ้ะทุกคน ยายพ่อเห็ดเอ่อ สต็อกริมเซียนเนาะค่ะ แต่จริงๆแล้วเห็ดตัวนี้ ต้องเบิ่งให้ดีเนาะค่ะเนาะ เอ่อเพราะว่ามีคู่เหมือนที่ว่าเป็นพิษร้ายแรงนั่นจ้ะ นี่ค่ะยายบ่อยากแนะนำให้เก็บเด้อค่ะเด้อ เห็ดตัวนี้ สต็อกริมเซียนซื้อเพิ่น เดี๋ยวยายยังไปเขียนลงให้เบิ่งนะจ้ะ ต้องเอาไปทั้งทั้งหากเนาะค่ะ ศึกษา นี่จ้ะ อยู่ซ้อนกันโพดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดตัวนี้ยายบ่อยากแนะนำให้เก็บค่ะ เพราะว่าเจอเห็ดไอ้คู่เหมือนเพิ่นมีพิษร้ายแรงเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายพ้อยายจึงถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คู่เหมือนเพิ่นนี่จ้ะ Stockschwämmchen คันยายเว้าอันบ่ถือก็ขออภัยเด้อจ้ะ ไปค่ะทุกคน ยายพร้อมสิออกเมือแล้วค่ะ บ่ได้เห็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ละจ้ะ ได้ส่ำนี้ละค่ะ อันนี้ก็เห็ดถ่านเนาะค่ะ ได้บ่หลายค่ะทุกคน ยายก็เลือกเอาหมู่บักใหญ่จ้ะ ใส่รถกระบะเมือก็บ่เบิด แต่ว่าอยากเฒ่าแล้วยายเลือกเอาพอกินระยะเนาะจ้ะ เห็ดถ่านเนาะค่ะ นี่แหละจ้ะ ผลงานมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สุผู้สุคน ที่ติดตามรับชมยายเนาะค่ะ ฝนตกจ้ะพี่น้อง นะคะ เปียกๆ ยายสิถ่ายให้เบิ่ง นี่จ้ะ แต่ว่า ข้างล่างแห้งๆเนาะค่ะ เลยบ่มีเห็ดนี่ค่ะนี่ บ่พ้อเห็ดผึ้งหวานจักดอกค่ะทุกคน ยายเคลียร์ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ปูนป่า ถ่ายอยู่ใส่ ขายกันเบิดเนาะค่ะ ป้าก็ได้ คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สองคนอยู่ไกลๆพู้นค่ะ เก็บเห็ดคือกันค่ะ หาเห็ดคือกันเนาะจ้ะ อีพ่อเหยอ เห็นบ่ค่ะ คิมมิมคิมมิมอยู่พุ่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณสุผู้สุคนค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ทุกกำลังใจจ้ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า